การยินยอมการทำให้ทหารของประเทศเพื่อนบ้านมาลุกล้ำอธิปไตยมาแสดงสิทธิ์ในพื้นที่ที่ยังไม่ได้สามารถพิสูจน์หรือบอกว่าเป็นพื้นที่ no man's land คือไม่มีใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งเข้ามาลุกล้ำนั้นมันจะทำให้เป็นหลักฐานมันจะทำให้เป็นข้อสุ่มเสี่ยงหากอนาคตที่ต้องนำเรื่องนี้เข้าสู่ข้อพิพาทในปัญหาศาลโลกเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราต้องถามดังๆไปยังรัฐมนตรีกลาโหมที่ชื่อนายภูมิธรรมเวชยชัยที่คนทั้งประเทศสงสัยคนทั้งประเทศตั้งคำถามว่าการออกมาพูดว่าให้ทหารไทยถอยออกมาการออกมาพูดว่าประเทศไทยไม่ได้กระหายสงครามการออกมาพูดว่าไม่อยากจะให้มีการปะทะนั้นมันไม่ได้พูดบนพื้นฐานที่อยากจะปกป้องอธิปไตยปกป้องแผ่นดินไทยใช่ไม่ใช่นายอ้วนภูมิธรรมถ้าหากนายอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยไม่ได้รู้สึกว่านี่คือการทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยากจะไปทำหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีอื่นกระทรวงอื่นไม่มีความสามารถตรงนี้ก็ลาออกไปจากตำแหน่งนี้ซะให้คนที่เขามีความสามารถให้คนที่เขามีจิตใจที่จะปกป้องชาติบ้านเมืองเหมือนพี่น้องคนไทยที่นั่งอยู่ตรงนี้และพี่น้องอีกหลายๆกลุ่มที่รู้สึกว่านี่เป็นหน้าที่ในการที่จะต้องปกป้องอธิปไตยของไทยทหารไทยในพื้นที่ที่เกิดข้อพิพาทพื้นที่ที่เกิดปัญหาวันนี้ยังตึงกำลังอยู่แม่ทัพภาคที่สองทราบจากข่าวว่าเมื่อคืนท่านก็นอนอยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหาต้องเขาเรียกว่าต้องเคารพท่านที่ท่านออกมาปกป้องและให้กำลังใจพี่น้องทหารหาญที่ได้ทำหน้าที่ตรงนั้นแต่เรายังไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงเจ้ากระทรวงคนที่บอกว่าต้องปกป้องดินแดนต้องดูแลด้านความมั่นคงพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าจะรักษาดินแดนตรงนี้จริงอยู่การเป็นรัฐมนตรีการเป็นรองนายกการจะพูดสิ่งไหนมันต้องพูดให้ถูกต้องทำนองคลองธรรมตามตามการทูตจริงอยู่ท่านเป็นรองนายกจะให้พูดเพื่อให้เกิดข้อพิพาทเพิ่มขึ้นก็ต้องระมัดระวังแต่เหนืออื่นใดการพูดเพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยมันเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีในฐานะคนไทยใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ